ที่อยู่ Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house ดวงเดือน thank you ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้อง ใส่อันนี้ก่อนยันมันบ่นั้น ใส่เครื่อง สวัสดีค่ะพี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะ น้อง Google บ่ทำงานละ Google ไม่ทำงาน สวัสดีค่ะพี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะ เสียงเขาเจ้าเฮ็ดอิหยังน้อตองแตงตองแตงเนาะ บ้านนั้นมาเฮ็ดบ้านต่อบ่ ปักหมุดก่อนพี่น้อง สงสัยบ้านนั้นเขาเจ้ามาซ่อมแซมบ้านต่ออีกนะ สงกรานต์แล้วแล้วมาซ่อมแซมบ้านต่ออีกบ่ เสียงดังปุ้งปังปุ้งปัง เสียงดัง พี่เดือนก็สิขึ้นไลฟ์ไว้ก็สิไปซักผ้าเด้อพี่น้องผู้ใดมาก็ทักทายกันเด้อ เพราะว่าป้าเดือนสิไปซักผ้าซักแพรก่อนบัดนี้ ขอบคุณสองล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณสองล้านดวงใจ ขอบคุณทั้งสองล้านดวงใจ ขึ้นไว้ก็บ่ได้เฝ้าหน้าจอดอกพี่น้องสิได้ไปลักกัน สิได้ไปซักผ้า ซักผ้าซักแพรจักหน่อยก่อน ซักผ้าก่อน นี่ผ้าก็บ่ทันเอาขึ้นไปเขารีดแล้วบ่ทันเอาขึ้นไปอยู่ น้องก็ มาเอิ้นเอาผ้าแล้วเดี๋ยวป้าเดือนสิขึ้นไปเอาผ้าไปเขาจักคราวก่อน ผู้ใดมาก็ทักทายกันไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยความบ่สะดวก ผู้ข้าเอาผ้า